สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 มิถุนายน 2564 ที่บ้านแพ้วครับโรงงานเหล็กของคุณวิโรจน์ครับนี่เจ้าของโรงงานครับนะครับครับผม6K หัวเว่ยครับผม จากหจก PSC Oil and Solar Cell หน้าโรงโนใต้เบอร์โทรศัพท์ 0875808335 หัวเว่ย 6K ครับทั้งหมด 14 แผ่นครับผม 2 string นะครับ อันนี้กล่อง control ครับ กล่องควบคุม ไฟ AC และ DC ครับผมDC ลงมาประมาณ 270 โวลต์ครับประมาณ 9 แอมป์กว่าๆ9แอมป์จุด12นะครับผม ตอนนี้ผลิตทำงานแล้วครับ นี่ครับหจก PSC Oil and Solar Cell หน้าหนองโนใต้ครับเอาละครับ ทั้งหมดอยู่บนหลังคานี่ครับ อยู่บนหลังคาโรงงาน บนหลังคาโรงงานนี่ครับ 14 แผ่น 2 string นี่เจ้าของครับ โอ้โหเจ้าของมาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
ชอบใจไหมครับเจ้าของ พี่วิโรจน์โอเคครับคนมาเดียวครับ คนหนองโนเสาให้ครับผม
ขอให้ครับกำลังโควิดเยอะครับตอนนี้
มา
วัดสตือ
มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้านแพ้ว คนเสาให้หนองโนครับผมนะครับ นี่ครับมาอินเวอร์เตอร์ของเราครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังใช้งานได้ครับ
3 วันแล้วครับ
3 วันพอดีครับ โอ้โหกว่าจะทำเสร็จ เหนื่อยเลย
แดดร้อนด้วย
ครับแดดร้อนด้วยครับผม ขอบคุณพี่วิโรจน์ครับ
ครับ
ที่ไว้วางใจหจก PSC Oil and Solar Cell นะหนองโนใต้ครับนำโดยนายชูชาติผู้ดีครับผม ขอบคุณครับ